สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับวินนะครับที่ Perfectcar นะครับก็วันนี้พามาชมรถสวยๆหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า ISUZU D-MAX นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย cc นะครับรุ่นย่อยเป็นตัว Z นะครับ HILENDER SPACECab นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับลูกค้ามา turn หน้าร้านนะครับแล้วก็เข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับสี่ปีแรกนะครับแล้วก็เจ้าของรถท่านเก่าเนี่ยเป็นช่างนะครับก็ดูแลรถดีมากเลยนะครับรถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูของแต่งแล้วก็มาดูสภาพตัวรถกันนะครับผม คันนี้ด้วยความที่เป็นตัว Z นะครับไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าที่ว่ามีโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับชิ้นหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่ให้ความหรูหรามากๆนะครับผมนะครับดูสวยงามนะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็นี่เลยคันนี้นะครับมีล้อแม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับคันล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเป็นเลนโซ่แท้นะครับลูกค้าบอกว่าชุดนี้เกือบ เจ็ดหมื่น ครับล้อรวมยางนะครับผมเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับสำหรับใครสาย Highlander นะครับสายตัวสูงลองเข้ามาดูนะครับคันนี้นะครับแค่ของแต่งก็คุ้มๆแล้วนะครับกับราคาตัวรถเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทก่อนส่วนลด top up นะครับถ้ามาดูภายในเดือนนี้นะครับก็จะมีส่วนลดให้อีกนะครับ สี่หมื่น บาทสำหรับลูกค้าที่จอง สี่พัน นะครับผมเดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับผมอ่านี่ครับล้อแม็กสวยๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีฝาครอบน็อตล้อมาด้วยนะครับมีโช้คแต่งมาอีกนะครับมีโช้คอีกสี่ต้นนะครับคันนี้ก็จะมีอ่ากล้องถอยหลังนะครับด้วยความที่เป็นตัว Z นะครับแต่ว่าคันนี้แจ้งก่อนนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย cc นะอันนี้ลูกค้าแตะแต่งไว้ แปะไว้แต่งนะครับผมแล้วก็ส่วนท่อ ท่อแคทนะครับท่อพักกลางยังอยู่ครบนะครับเดินมาแค่ปลายท่อเท่านั้นเองนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับก็มีแค่ความสวยงามที่เพิ่มขึ้นมาโอเคเดี๋ยวไปดูด้านในรถกันนะครับมาครับคันนี้ก็ภายในเนี่ยครับเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัย multifunction ก็สามารถ control เครื่องเสียงนะครับผ่านปุ่มพวงมาลัยที่ฝั่งซ้ายมือนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านเก่าเนี่ยเปลี่ยนจอ Android มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้า YouTube ฟังเพลงนะครับต่อบลูทูธเชื่อมต่อเน็ตสามารถเล่นเน็ตดูเนได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีระบบความปลอดภัยมาให้เพิ่มเติมนะครับล็อกเทคตรงนี้นะครับมีกุญแจมาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กุญแจรถเนี่ยมีมาสองดอกเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันบ้างนะครับ อันนี้ลูกค้าค่อนข้างตกแต่งมาพอสมควรนะครับ ตกแต่งมาพอสมควร แต่ว่าไม่ได้เข้าไปยุ่งในส่วนของเครื่องยนต์ข้างในนะครับ มีแค่ทำภายนอกนะครับ เดินท่ออินเตอร์นะครับ มี อ่าเขาเรียกอะไรเนี่ย ตรงนี้นะครับ แล้วก็คานหน้าเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ สีด้านกว่าสีตัวรถข้างนอกนะครับ แล้วก็เมสอาร์ครอยสปอตนะครับ เปลี่ยนค้ำโช้คมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ฝาเดิมๆครับ คันนี้โดยรวมเนี่ยเรียกว่าสวยกริปครับ สวยกริปนะครับ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ลูกค้าใช้เองนะครับ มา turn เป็น โตโยต้าอัลติสไปนะครับเพราะว่าที่บ้านมีกระบะ สอง คันนะครับ ใครที่กำลังหารถกระบะนะครับ Highlander สวยๆ ไว้ใช้งานสักคันนะครับ สีดำดุๆแบบนี้เลยนะครับ ลองทัก inbox ลองเข้ามาเลือกชมดูนะครับ เดี๋ยวทางฝ่ายขายของเราเนี่ยจะดูแลให้นะครับ แล้วก็ก่อนจากลากันไปครับ ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับสำหรับโปรเดือนนี้นะครับ มีโปรจอง สี่พัน มีส่วนลดให้ สี่หมื่น ราคารถตัวนี้จะเหลือเหลืออยู่แค่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ออกรถในเดือนนี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่เนี่ยเป็น iPhone สิบสาม นะครับ แล้วก็ทองคำอีก สี่ รางวัลนะครับ ยังไงก็หารถใช้อยู่ครับ ลองแวะเข้ามาเลือกชมดูนะครับ ก่อนจากลาไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ของเราด้วยนะครับ ในช่อง Perfectcar รถมือสองกรุงเทพนะครับ ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ